ค่ะสวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาผัวอยู่ที่เตทรายนะคะ มา ร่วมทำบุญที่แม่ออกที่หลวงพี่ไปบวชด้วยนะคะ ก็ เขามีงานทำบุญเราก็เอาเข้าพื้นที่เราทำเมื่อวานนะคะ มาร่วม ทำบุญกับ แม่ออกนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่เตทรายนะคะ มาก็แดดก็ร้อนมากๆเลยนะคะ มากับ น้องหำนวลนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆพี่ๆน้องๆอีกหลายคนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนได้ดูนะคะ นี่คือวัดนะคะ แล้วก็รอบๆก็จะมีเป็นห้องน้ำ ศาลานะคะ ก็ใหญ่มากๆเลยใหญ่กว่าวัดน้องเอ้ยฟองอีกนะคะ ใหญ่กว่าวัดบ้านปกนะคะ ดู นี่ คือของที่อันแม่ออกที่ เป็นแม่ออกที่หลวงพี่เรานะคะ จัดมาถวายที่วัดเตทรายนะคะ ก็จะมีต้นเงิน ส่วนมากก็จะมีเป็นผ้านะคะ แล้วก็ เครื่องแบบทำบุญนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ทุกคน เราก็อธิบายไม่เก่งเนาะก็ จะมีประมาณนี้นะคะ บริเวณที่เก็บของของทานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
อธิบายไม่รู้ค่ะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ
มีลมเลยเนาะ มีร่ม
ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ
มีพัด แล้วก็มีหมวกอะไรต่างๆนะคะ ก็ครบหมดเลยนะคะ ทั้งชุดเดี๋ยวครบชุดเลยเนาะ ก็ แบบนี้นะคะ เขาจะเริ่มงานตอนแบบ พักค่ำนะคะ น่าจะวันที่ 21 ที่ 23 นะคะ เริ่มต้นไปนะคะ ก็ จะจัดไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าน้องจะได้มาหรือเปล่าตอนเขาจัดงานนะคะ ถ้าได้มาก็จะได้ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่คือเทียนนะคะ ทุกคน
ยังไงเขาเรียกยังไงนะคะ
สวยมาก สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนดู
ตามที่เห็นนะคะที่เห็นก็ มี
นี่นะคะ ทุกคนดูเอาเองนะคะ แบบว่าอธิบายไม่ค่อยเก่งนะคะ
อะไรบ้างนะคะน้องก็อธิบายไม่รู้ค่ะไม่รู้ภาษาไทยเรียกยังไงนะคะ
ก็เป็นในหมู่บ้านเตทรายนะคะ ก็พี่ๆน้องๆเขาก็จะมาต้อนรับเรานะคะ กินข้าวพื้นที่เราทำมาเมื่อวานนะคะ ก็ คนก็เยอะอยู่นะคะ ช่วยกันทำช่วยกันกินนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังผ่านข้าวพื้นนะคะ ปาดข้าวพื้นเป็นชิ้นๆนะคะ นี่บรรยากาศก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ทุกคนร้อน ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูใน บริเวณในวัดนะคะ ว่าเขามีอะไรหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็จะพาทุกคนไปดูนะคะ นี่หน้าวัดใหญ่มากเลย เดี๋ยว
จะพาไปดู
บรรยากาศใน
วัด
นะคะ คล้ายๆแบบพะโยงนะคะ แบบเขาทำเป็นสองตัวนะคะทุกคน น่ารักไหม ตุ๊กตา
นี่ค่ะในวัดนะคะเขาก็เตรียมของอะไรไว้ค่ะ
นี่
วันงาน
กว้างมากเลยนะคะ วันงานก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ วันที่ 23 อีกยาวเลยนะคะ
นะคะก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
นี่ สวยงามนะคะทุกคน แตกต่างจากวัดบ้างโปกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ นี่เราจะพาทุกคน ไปดูวิวนะคะ นั่นก็จะเป็นศาลานะคะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกให้ทุกคนได้ดูนะคะ
นะคะวัดก็
นี่คือหอผ้านะคะ ภาษาขืนจะเรียกว่าหอผ้านะคะ ภาษา ไทยเรียกอะไรไม่รู้นะคะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาให้น้องไอฟองหน่อยนะคะ นี่ วัดคือ
หาที่
กว้างมากๆเลยนะคะ
ครัวและทำอาหารอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ทางนั้นค่ะ
นี่
วันนี้เป็น
เดี๋ยวเราลง
ศาลา ศาลา
นี่ นั่นคือห้องครัวนะคะ นี่ก็คือศาลา บริเวณวัดก็คือกว้างมากๆ นี่คือต้นมะพร้าวนะคะทุกคน
วัดก็กว้างมากๆเลยนะคะ
นี่นะคะ หอผ้าคือใหญ่มากนะคะ จะให้หลวงพี่แบบขึ้นไปนั่งตรงนั้น ไปนั่ง พูดธรรมนะคะ หรือว่าเตธรรมนะคะ ภาษาขืนก็จะพูดแบบนี้นะคะ นี่
จ่างถึงมา
รอบๆวัดก็จะมีประมาณนี้นะคะ การรอบๆวัดก็จะมีประมาณนี้นะคะ น้องก็อธิบายไม่ค่อยเก่งนะคะ
มาตัวเหมือนกัน
วันนี้ก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปดูแบบห้องครัวหรือแบบ อะไรนะศาลาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ พาทุกคนได้ดูรอบๆเลยนะคะ มาครั้งแรกก็ต้องจัดให้สุดนะคะ แล้วก็ลงมาที่ห้องครัวแล้วนะคะ จะไปดูเขาทำอาหาร กันนะคะ เขาทำอาหารอะไรเอ่ยนะคะ
ค่ะ
นี่ เป็นห้องครัวนะคะเขากำลังทำ
เขาทำห้อง ครัวนะคะเขาทำ
ของกินอยู่นะคะ
อาหารอะไรบ้างนะคะ ก็ตามไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยนะคะ ว่าเขาทำอาหารอะไรกันบ้างนะคะ
ประมาณนี้
นี่ห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเรามา หมุนให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่ก็ ทำข้าวซอยนะคะ
ค่ะ
นี่ เขากำลังทานข้าวซอยนะ
ซอยนะคะข้าวเส้นข้าวซอยค่ะส่วนหม้อนี้เป็นอะไรนะอ๋อหลอกนิ้วนะคะ
ใส่เครื่อง <laughs> เป็นน้ำข้าวซอยนะคะทุกคนก็วันนี้กินข้าวซอยนะคะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเลยนะคะ ไปดูบริเวณข้างนอกอีก นี่คือศาลานะคะเขาเพิ่งทำใหม่ ในวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมานอกวัดก็มีบ้านหนึ่งหลังนะคะถ้า เข้าไปทางนู้นจะมีแบบเยอะๆเลยนะคะทุกคนมีน้ำด้วย บ้านก็จะไกลจากวัดมากๆเลยนะคะ ก็มาพักกิน ข้าวเส้นนะคะ นี่คือเนื้อไก่
นี่คือคุณยายค่ะก็เป็น น้านะคะ แล้วก็แม่ของน้องไอ้ฟองค่ะ
เรามากับยายแล้วก็น้า
น้องไอ้ฟองนะคะ
น้อง แล้วก็แม่นะคะ ทางนั้นก็พ่อคุณปู่นะคะแล้วก็พอออกนะคะ
น้อง
เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรากินก่อนนะคะทุกคนตอนนี้น้องไอ้ฟองก็จะกลับแล้วนะคะแล้วรอบๆวัดว่านเตทรายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็ไม่เคยมาไม่คุ้นชินนะคะก็ ฝนตกแล้วนะคะตอนนี้เราไปหลบฝนกันก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะคือที่นี่ก็เสียงดังเนาะดูหน้า ผมไม่ <laughs> ก็ ลาไปก่อนนะคะทุกคนคลิปนี้ก็
ฝนตกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายฝนตกแล้ว